สวัสดีจ้าพี่น้องมามามาจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้ามากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ก็ บ่มีผักมีแต่มะเขือนี่แหละพี่น้องมะเขือมะแตง เห็นก่อน มามาจ้ามากินนำกันมื้อนี้ถ่ายใกล้ๆจักหน่อยนะจ้า ผัดเผ็ดปลาหมึกแซ่บแซ่บพี่น้อง <coughs> นั่งยับออกมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวข้าวสิเหี่ยใส่ <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มามาจ้าทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อจ้ากินข้าวนำกัน อันคันตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตอบทุกคนจ้า แต่ว่า สิผ่านให้ผ่านไปจักมื้อสองมื้อซะก่อนจั่งสิเข้าไปส่งใจผู้ใดที่เข้ามาใหม่เนาะจ้าสิบ่ไปปุ๊บปั๊บ อืม ต้องให้เข้าใจกันตรงนี้ ช่วงนี้มันช่วง เฮ็ดหยังต้องระวังพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง ครั้งแรกก็ว่าข้อยสิย่าง มันมีผัก ไปตลาดบ่ได้ฝนตก ไม่ได้กินผัดเผ็ดซ้ำ <coughs> ยังนี่ โอ้ตกใจ ข้อยว่าหนอนพี่น้องข้อยตกใจ อันหนวดหมึก เห็นน้ำ อืมพี่น้อง ข้อยลืมเปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟดวงเดียว แจ้งอยู่ดอกเนาะเอาด้วย <coughs> เห็นน้องคนหนึ่งบอกว่า น้องว่า กฎเนี่ย กฎที่ออกมาซุมื้อนี่ก็คือ ผู้ใดที่แบบว่าเข้ามาใหม่นะ เจ็ดวันจั่งค่อยได้ไปเยี่ยมได้ ทิ้งไว้เจ็ดวัน ค่อยกลับเข้าไปหาเขาประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ห้าม ห้ามฝากช่องห้ามบอกว่า ห้าม ห้ามฝากช่องห้าม ใส่คำว่า อิหยังเกาะอืมน้องเว้าลง ผูกตะไคร้อิหยังประมาณนี้นะข่อยก็เว้าบ่เป็นบ่เก่งพี่น้องปูปูปลาปลา อืมห้ามใส่คำพวกนี้แล้วก็ <coughs> แล้วก็คำที่ว่าบวกหนึ่งให้แล้วนะอิหยังประมาณนี้บ่ได้เนาะ ที่อยู่ ที่อยู่กดหลายแรง ผู้ใดเพื่อนใหม่เข้ามาก็รู้จักเบิดล่ะพี่น้องบ่ต้องฝากดอกเนาะ อืม รู้จักเบิดเพราะว่าสิเข้าไปเบิ่ง กดเบิ่ง กดเบิ่งช่อง เบิ่งเนื้อหาในช่อง คันเราติดตามแล้วมันก็สิบอกว่าติดตามอยู่ บ่ต้องเม้นมาฝากช่องเนาะจ้ะ เพราะว่ารู้กันอยู่ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย <coughs> ผักข้อยเป็นถุง แล้วมันบ่มีหม้องวางได้เว้าออกมา อืม สามโมงครึ่งกินข้าว ผักกระเดาอ่อนๆพี่น้องเข้ากัน <coughs> อืม อืมดง <coughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ด คันมีกระชายหลายกว่านี้สิแซ่บกระชายมันบ่ค่อยหลาย อืม ผักกระดองอ่อนกินแซ่บคักพี่น้อง อืม เบาๆลูกเบาๆ ผักกระเดาก็มากินสด <coughs> แซ่บคักพี่น้อง อิ่มพอดี ซื้อมาแต่ห้างบ้านเนี่ย บ้านเนี่ยพาลูกสาวไปซื้อของ อิ่ม อิ่มพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บ <coughs> ลงเปิดไฟอย่างมึนๆนะจักหน่อย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ข้อยก็สิไปส่งใจให้ทุกคนเด้อจ้า แต่ว่า แต่ว่าผู้ใดเข้ามาติดตามช่วงเนี้ย ก็อยากแบบว่า สิไปให้ครบทุกคน แต่ว่าสิ ถิ่มระยะไปก่อนจักหนึ่งถึงสองวันจั่งสิกลับไปหาเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจกันตรงนี้แล้วจ้า เพื่อความปลอดภัยของเราทั้งสองทางเนาะ ซับจะบ่ได้ลดเวลาก็จะบ่ได้หาย บางคนน่ะหายทั้งซับหายทั้งชั่วโมงในการรับชมอ่ะ โอ้ย คันจั่งซั้นมันก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คันลดแต่ซับก็ยังยังพอสู้อยู่ คันแบบชั่วโมงหายไปนำ วินาทีหายไปนำที่ในการเบิ่งอะนะ ชั่วโมงนาทีในการเบิ่งหายไปนำนี่ท้อแรงท้อคักเด้พี่น้อง เอาละส่ำนี้คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามกันเด้อ บ่ถิ่มบ่ปากัน สิไปส่งใจให้ครบทุกคน แต่ว่าสิถิ่มระยะห่างแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจกันแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า